วิธีการหาสินค้าขายดีบน TikTok ปี 2567 เขาทำกันยังไงกัน แล้วก็ผมจะให้วิธีคุณแบบมืออาชีพเขาทำกันเลยนะ ซึ่งมืออาชีพเนี่ยเขาสามารถสร้างรายได้หลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือนกันเลยทีเดียวจากวิธีการเหล่านี้แหละครับ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยอยู่บนโลกออนไลน์มามากกว่า 7 ปี แล้วผมก็หากินบนเนี้ยจนสามารถเปลี่ยนชีวิตของผมได้เนี่ยนะ ผมก็เลยจะแชร์ประสบการณ์ให้คุณได้ฟังนะครับ แต่ว่าองค์ความรู้ที่ผมให้คุณในวันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมไม่ได้ให้คุณฟรีๆแต่ว่าค่าใช้จ่ายของผมเนี่ยผมไม่ได้ขอเป็นเงินนะ ผมขอเป็นสัก1ไลค์ได้ไหมสัก1แชร์ได้หรือเปล่า หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่กดติดตามเนี่ยบังเอิญว่าเนื้อหาเนี่ยของผมเนี่ยมันโดนใจ มันพอจะเป็นไอเดียให้คุณได้ต่อยอดได้เนี่ยขอสักหนึ่งติดตามได้ไหมนะฮะแค่นั้นพอ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆเนี่ย Comment กำลังใจผมหน่อยก็ได้ว่าเป็นกำลังใจให้นะอาจารย์นะเดี๋ยวผมจะนำเสนอข้อมูลดีๆแบบนี้ให้นะครับผมเริ่มเลยแล้วกันเนาะแบบไม่เสียเวลาครับจะบอกแบบนี้ว่าสำหรับคนที่มาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นสายของนายหน้า TikTok สาย Affiliate หรือสายที่เป็นช็อปนะฮะเปิดช็อปขายของบน TikTok เนี่ยคุณก็สามารถใช้หลักการตรงนี้ในการค้นหาสินค้าใหม่ๆของคุณได้ หรือปรับหน้าร้านของคุณเนี่ยให้มียอดขายได้นะครับผมโดยเราจะใช้สื่อหลักของเราเป็นเว็บไซต์ของ Calo Data เนาะเป็นไงเดี๋ยวมาดูก่อนเลยครับก่อนอื่นเข้าไปที่ Google Chrome นะครับคุณผู้ชมนะฮะเข้าไปที่ Google Chrome นะเสร็จแล้วให้คุณพิมพ์ไปว่า Calo Data นะครับตรงนี้นะเหมือนที่ผมค้นหานี่นะครับผมคลิกเข้าไป ซึ่งเจ้าเว็บไซต์ Calo Data เนี่ยมันจะเป็นเว็บไซต์สำหรับการรวบรวมข้อมูลหรือว่า Analytics ของ TikTok นะครับผมในแต่ละช่วงเวลาที่เราเลือกค้นหานะว่าคุณอยากดูอะไรที่นี่จะมีข้อมูลรวบรวมไว้ให้ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ guideline เท่านั้น ไม่ใช่คุณเอาสินค้าตามที่เขาบอกเป๊ะๆมาขายแล้วทำไมฉันขายไม่ดีเลย มันต้องมีหลาย ๆ อย่างเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอนะฮะหรือแม้กระทั่งการตั้ง keyword ทำ SEO ผมแนะนำให้ทำ SEO ในทุก ๆ สินค้าที่คุณลงนะครับผมเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังทีหลังนะครับมาดูก่อนว่าหายังไงนะครับก่อนอื่นเมื่อคุณเข้ามาในเว็บไซต์ของ Calo Data เนี่ยนะให้คุณทำการ Register หรือว่าลงทะเบียนให้เรียบร้อย จะใช้การผูกบัญชีกับ TikTok แบบผมก็ได้ผมผูกบัญชีเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยให้คุณมาเปลี่ยนภาษาก่อนนะเพราะว่าครั้งแรกที่ผมเข้ามาเนี่ยมันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้เลยนะครับซึ่งผมก็มาเปลี่ยนให้มันเป็นภาษาไทยนี่ แบบนี้ครับแล้วหลังจากนั้นให้คุณไปค้นหาตัวคำว่าสินค้าตรงนี้นะคลิกเข้าไปปั๊บคุณจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับเมื่อเจอหน้าต่างแบบนี้แล้วคุณผู้ชม เราจะเริ่มกันด้วยเนื้อหาแรกของวันนี้ก็คือ วิธีการหาสินค้าที่ฮิตติดกระแสในช่วงนั้นๆถามว่ามีข้อดียังไงข้อดีก็คือคุณจะไม่ตกเทรนด์ไอสินค้าประเภทเหล่านี้มันมียอดวิวยอดค้นหาให้คุณอยู่แล้ว คุณไม่ต้องไปสร้างยอดค้นหาใหม่ คุณเพียงแค่นำในส่วนของสินค้าเหล่านี้มาอยู่ในวิดีโอที่คุณผลิตมาอยู่ในร้านของคุณนะครับมันมีการค้นหาอยู่แล้ว มันจะช่วยคุณขายได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการก็คือให้คุณไปตรงคำว่าวันที่ก่อนเลือกตรงคำว่า7วันผมให้ละเอียดนิดนึงนะใครจะมาด่าผมพูดมากไม่ได้นะผมให้ละเอียดเลยเลือกตรงนี้นะครับให้เป็น7วันหลังจากนั้นมาเลือกหมวดหมู่ครับซึ่ง สินค้าของคุณเนี่ยอยู่ในหมวดหมู่ไหนคุณก็เลือกไปแบบนั้นแต่ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยให้เลือกจากความชอบส่วนใหญ่คนผู้หญิงนะฮะติดตามผมเยอะในช่องนี้ผู้หญิงก็จะใช้เป็นความงามและของใช้ส่วนตัวใช่ไหมเอาแบบนี้เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าช่องเราผู้หญิงติดตามเยอะนะฮะคุณผู้ชายก็สามารถเลือกกีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งก็ได้นะครับในเมื่อผมเลือกความงามแล้วผมกดยืนยันหลังจากนั้นปั๊บนะครับผมจะเข้าไปตรงคำว่าส่งตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องดูอะไรเยอะถ้าหาสินค้าที่ฮิตติดกระแสเนี่ยไม่ต้องดูอะไรเยอะพอกดส่งไปปั๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าในยอดของการขายเนี่ยตัวเนี้ย 1.1 แสนคุณเห็นไหมครับนี่คือในช่วง7วันที่ผ่านมาเจ้ามาร์คแผ่นนี้เนี่ยขายไป 1.1 แสนสร้างรายได้ 400,000 กว่าบาทพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะฮะราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 4.5 บาทนะครับผมนี่คือความยอดเยี่ยมของการใช้ Kalodata ในการค้นหาคุณก็จะมาจัดหมวดหมู่แล้วว่าเฮ้ยฉันจะขายมาร์คดีเปล่าวะหรือนี่โปรสงกรานต์นะช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี่เขาจัดเป็น keyword มาให้เลยนะเนี่ยนะโปรสงกรานต์นี่ใส่เป็น keyword มาเลยครับ contact lens นี่ครับ 2.35 หมื่นนะครับ 23,500 ชิ้นนะครับจัดเข้าไปแล้วยอดขายนี่นะครับ 900,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าราคาตัวนี้มันสูงกว่านะอันนี้คือดูที่ยอดขายอย่างเดียวนะพอคุณจะดูสินค้าฮิตติดกระแสเนี่ยคุณไม่ต้องไปสนใจยอดเงินตรงนี้คุณมาดูยอดขายตรงนี้นะคุณจะเห็นว่าจำนวนที่ขายไปอ่ะอันแรกมันเยอะมากนะครับผมแต่ว่ารายได้เนี่ยมันก็ตามราคาที่บอกไปนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วถ้าหาดูอย่างนี้ปั๊บเนี่ยอาจารย์แล้วมันต่อยอดอะไรได้บ้างอ่ะก็เห็นแค่ยอดขายเขาเนี่ยทำไงได้บ้างอ้าวเนี่ยคุณเห็นวิดีโอด้านหลังไหมเนี่ยนะฮะนี่มันมีวิดีโอในการนำเสนอเนี่ยครับนี่เห็นไหม
ไม่เห็นแก่ของถูกเล่น
เนี่ยเราสามารถเอามาดูเป็น guideline ได้เลยเนี่ย guideline ได้เพียบเลยเป็นแนวทางเป็นไอเดียให้คุณอ่ะสามารถไปเดี๋ยวฉันผลิตวิดีโอแบบนี้ดีกว่าเว้ยเอาแนวทางเดียวกันไปหา keyword ทำ SEO เดี๋ยวเรื่องสอนเรื่องการผลิตวิดีโอเดี๋ยวสอนอีกทีต่อไปมีทั้งสายดำและสายขาวสายเทามันมีหมดแต่ว่าไม่แนะนำกับสายดำกับสายเทาไม่เอาอันนั้นไม่ยั่งยืนสายขาวดีสุดนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังวันหลังนี่คือวิธีการหาสินค้าที่ฮิตติดกระแสวิธีการแรกนะยังไม่จบนะนี่คือวิธีการแรกแบบมือโปรนะครับ ต่อมาวิธีการที่2ก็คือการหาสินค้าที่เราขายผ่านวิดีโอทำยังไงอาจารย์การขายผ่านวิดีโอก็คือคุณผลิตคลิปวิดีโอมาและคุณก็แปะตะกร้าถูกไหมคุณแปะตะกร้าปั๊บมีคนดูวิดีโอคุณว้าวสนใจว่าสินค้าตัวนี้มันตรงไหนวะก็ไปสั่งซื้อผ่านตะกร้าอันนี้คือการขายผ่านวิดีโอแล้วมาดูยังไงอ่ะกด reset ก่อนครับผมจะเริ่มจากการดูแบบ7วันนะคุณผู้ชมอันนี้จะ7วันเป็นหลักนะเพราะว่าจะเอาช่วงระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะครับผมในหมวดหมู่ประมาณนี้เสร็จแล้วเลือกเหมือนเดิมครับผมจะเอาแค่ความสวยความงามแล้วกันเพราะว่าวันนี้เริ่มต้นในหมวดหมู่นี้แล้วกดยืนยันครับหลังจากนั้นนะผมจะคลิกตรงคำว่าแหล่งที่มาของรายได้นะก็ไปที่วิดีโอนะครับแล้วก็ในส่วนของแนวโน้มรายได้ก็ขอเป็นเพิ่มขึ้นเลยละกันนะครับคลิกที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นนะครับพอทุกอย่างเรียบร้อยนะครับกดส่งปรับเข้าให้รอสักครู่หนึ่งนะครับคือการหาจากวิดีโอ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมจะมียอดขาย 80,000 กว่าเลยนะครับเป็น mark เหมือนเดิมเหมือนกันต่อมาอันที่2เนี่ยนะครับผมจากวิดีโอเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมนะเป็นคู่ลินแคร์นะครับเนี่ยขายไปหมื่นกว่าแล้วคุณมาดูยอดด้านหลังนี่เห็นไหมอันแรกกำลังพุ่งนะกำลังจะไปต่อนะครับลักษณะเหมือนเล่นหุ้นเลยนะกราฟกำลังจะพุ่งไปต่อนี่นะครับผมนะกำลังจะพุ่งไปต่อนั่นหมายความว่าสินค้าตรงนี้เฮ้ยมันยังไปต่อได้ว่ะนะส่วนตรงนี้เนี่ยกำลังหัวงุ้มลงอาจจะมีการ drop ลงนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่แน่อาจจะพุ่งไปต่อได้คุณก็สามารถเอามาดูตรงนี้เป็น guideline ได้ว่าคุณจะหยิบจากสินค้าตัวไหนมาเป็นแนวทางในการทำคลิปวิดีโอของคุณเพื่อปักตะกร้าแล้วดูวิดีโอนี่ครับนี่วิดีโอโฆษณาเห็นไหม แค่นี้เองหยิบซองมาคลี่คลี่คลี่ออกนะครับนะ แบบนี้เองนะหรือแบบนี้ก็ได้นะครับ0 บาทเป็นเหตุนี่เห็นไหม เขาก็สามารถทำวิดีโอง่ายๆแบบนี้แล้วก็ลงในช่องเราก็นำเสนอได้นะวิดีโอในการขายของเป็นแบบนี้นะครับต่อมามีคนถามว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช้วิดีโอล่ะนะฉันทำไม่ค่อยเป็นอาจารย์ถ้าหากว่าคุณจะดูวิธีการไลฟ์ว่าอันไหนไลฟ์แล้วขายดีเนี่ยคุณก็ใช้วิธีการเดียวกันก็คือตรงมาคำว่าแหล่งที่มารายได้แล้วกดตัวคำว่าไลฟ์นะครับผมนะแล้วกดส่งไปมันก็จะค้นหาขึ้นให้เหมือนเดิมเหมือนกันนะแหล่งที่มารายได้เนี่ยถ้าเกิดคุณกดคำว่า shop เนี่ยนะครับผมนะก็คือพอคลิกไปปั๊บเนี่ยมันจะขึ้น Analytics เกี่ยวกับเรื่องของการไปซื้อหน้าร้านค้าซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถที่จะไปเลียนแบบนะครับในส่วนของ keyword สำคัญนะครับอย่างพวกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะเนี่ย keyword เนี่ยนะครับผมสามารถใช้ตรงนี้ได้ skincare อะไรต่างๆเนี่ยคุณสามารถใช้ keyword เหล่านี้ในการเอามาปรับหน้าร้านค้าของเราได้นะครับผมเนี่ยอาจจะแบบ copy คำแบบนี้คล้ายๆนี้สไตล์นี้เอามาไว้ที่หน้า shop ของเราก็ทำให้การเข้าไปหาของลูกค้าเนี่ยมันมีความดึงดูดในการที่จะจ่ายเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมหรือถ้าเกิดว่าคุณจะดูแบบว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอันไหนไลฟ์ดีสุดนะครับใน30วันคุณก็คลิกตรงนี้ได้แล้วกดคำว่าส่งนะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้หมดแล้วนะอันนี้เวอร์ชันทดลองหมดแล้ว10 ครั้งพอดีผมสมัครบัญชีนี้ไว้เพื่อเอามาทำคลิปวิดีโอนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะกดไปมันจะมีข้อมูลเด้งขึ้นมานะครับผมสรุปก็คือในเว็บไซต์ของ Calo Data ตัวนี้จะเป็น Analytics ที่แบบรวบรวมข้อมูลซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเป็นเวอร์ชั่นใช้ฟรีเนี่ยวันหนึ่งมันจะใช้ฟรีได้10 ครั้งส่วนใครจะอัปเกรดก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะจะอัปเกรดเป็นระดับมืออาชีพก็ได้นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็ใช้แค่ฟรีๆไปก่อนนะครับหลังจากที่เราสามารถหาเงินได้เยอะปั๊บเราก็จะมาที่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวจะเลือกเอาแต่ผมก็เลือกแค่นี้แหละนะครับผมเพราะว่าผมก็ใช้ประมาณนึงที่เหลือก็ใช้ความพยายามของเราแต่ว่าถ้าเป็นมือใหม่เดี๋ยวผมแนะนำให้ใช้ฟรีก่อนนะคุณคิดหัวข้อที่จะเป็นของคุณก่อนว่าคุณจะหาเกี่ยวกับอะไรแล้วคุณก็ลองใช้ฟรีวันนึง10 ครั้งก็โอเคนะครับวันนึงก็โอเคแต่ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะครับคุณผู้ชมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมเอาละผมเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ใครที่กำลังพยายามอย่าเพิ่งลดละความพยายามนะครับคุณมั่นใจเถอะว่าช่องทางนี้เนี่ยมันสามารถทำเงินได้จริงคุณลองไปสำรวจตัวเองดูว่าคุณชอบมันไหมคุณสามารถอยู่กับมันได้หรือเปล่าถ้าคุณอยู่กับมันได้ก็ลุยต่อเลยครับมันสร้างรายได้ได้จริงแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยู่กับมันไม่ได้ก็ลองหาอย่างอื่นทำนะครับคุณผู้ชมงานที่เราทำแล้วเราไม่รักเนี่ยแล้วเราฝืนทำเนี่ยมันทำได้ไม่นานนะต่อให้มันได้เงินสุดท้ายก็ทำได้ไม่นานแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าฉันจะเอาเงินด้วยอาจารย์ฉันจะเอาไม่เป็นไรฉันทนได้แล้วก็ลุยไปเลยฮะประตูความสำเร็จเปิดต้อนรับคุณอยู่นะครับขอให้คุณโชคดีครับไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ